ดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ แปลงนี้คิดราคาเพียงที่ดินนะคะ แต่แถมกิจการรีสอร์ทไปให้ปรับปรุงรีโนเวทและสานต่อกิจการกันนะคะ เรียกได้ว่าที่ดินแถมรีสอร์ทและสิ่งปลูกสร้างค่ะ อยู่บ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอ มีห้องพักทั้งหมด 9 หลัง อยู่บนพื้นที่ขนาด 3 ไร่ 57 ตารางวา เป็นที่ดินโฉนดนะคะ ทำเลดี บรรยากาศร่มรื่นค่ะ และเปิดให้บริการมาแล้วหลายปีเลยทีเดียวนะคะ มีลูกค้าเดิมเป็นฐานลูกค้าอยู่แล้วด้วยค่ะทุกท่าน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เจ้าของได้ปิดไว้ค่ะ เนื่องจากเจ้าของเป็นข้าราชการนะคะ ต้องย้ายไปทำงานที่อื่นค่ะ จึงไม่สะดวกที่จะดูแลต่อนะคะ จึงมีความจำเป็นต้องส่งต่อกิจการนี้ค่ะสำหรับท่านที่สามารถประกอบกิจการต่อได้เลยนะคะ หรือจะซื้อไว้สำหรับเก็งกำไรก็ได้ค่ะ ส่งต่อในราคาเพียง 2,200,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ต่อรองได้ด้วยค่ะทุกท่าน ขอเน้นนะคะว่า ราคานี้ที่ดินล้วนๆก็คุ้มแล้วนะคะทุกท่าน แถมสิ่งปลูกสร้างและกิจการรีสอร์ทให้ท่านสามารถรีโนเวทนิดหน่อยก็สานต่อกันได้เลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะ ต้องปรับปรุงบางส่วนบางจุดเท่านั้นเองค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดชมนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้านะคะ เพื่อเข้ารับชมพื้นที่ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ